สวัสดีครับ ผมนายพุทธิพงศ์พันธ์ วันนี้จะมาสอนปั้นโมเดล ทรี ดี ด้วยโปรแกรม Blender กันนะครับ มาเริ่มกันด้วยอย่างแรกเลยครับผมสิ่งที่ต้องทำทุกคนนะฮะ มี Blender กันก่อนนะครับ อันนี้ สี่จุดศูนย์ นะครับที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ เข้าไปเลย อ่ะ อันนี้มาขึ้นหน้านะครับผมว่าแสดงงานเก่าที่เคยใช้แล้วก็ สามารถเปลี่ยนโหมดอันนี้ได้ด้วย แต่ตอนนี้ยังไม่ต้องใช้ครับผม ปิดไปก่อน กดตรงไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ตรงนี้ สิ่งที่ทุกคนทำนะครับ เมื่อเข้ามาถึงหน้านี้ส่วนใหญ่ก็ จะกดตัว A นะครับในการคุมทั้งหมดที่มีในหน้านี้ แล้วก็กด X เพื่อลบทั้งหมดนะครับ สิ่งแรกที่ต้องเรียนรู้นะครับ คือโหมดตอนนี้นะครับ ที่เราอยู่ตอนนี้ จะเป็นโหมดหลักที่ทุกคนต้องเจอนะครับ เมื่อเข้ามาถึงหน้าแรก อยู่ตรงนี้เขาเรียกว่า Object Mode นะครับ Object Mode เราจะเปลี่ยนโหมดได้ก็ต่อเมื่อมีพวก Object หรืออะไรสักอย่างอยู่ตรงกลางนี้ที่เราโหลดมาไม่ว่าจะเป็น อ่า พวก Mesh นะครับ พวก Plane Cube หรือพวกวงกลมอะไรพวกนี้แหละ ที่พวกเป็นพวก ทรี ดี พวกเนี้ย ถ้าเกิดมีนะครับ เราจะสามารถเปลี่ยนโหมดได้ตรงนี้นะครับ และแต่ละอย่างจะเปลี่ยนโหมดไม่เหมือนกันนะ ถ้าเกิดเป็นพวกเส้นเนี่ย มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง แต่อันนี้เราใช้พวก Mesh ก่อน อ่า อันนี้เกิดข้อผิดพลาดเล็กน้อยนะครับ พอดีว่า เผลอกดลบไปแล้วตอนลบไม่ได้อัดไว้ครับ จังหวะนี้คือกดลบ delete ไปแล้วนะครับ แต่ไม่ได้พูด ก็ขอโทษด้วยครับผม ตอนนี้ครับ ก็จะเป็นจอโล่งๆนะครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับผม ถ้าเกิดเราอยากให้มันมีอะไรเราก็ต้องเสกขึ้นมานะครับผม ด้วยการกดคีย์ลัดเป็น Shift แล้วก็ A นะครับผม เราจะสามารถเลือกกับว่าเป็น Mesh ขึ้นมาแล้ว แล้วก็พวกจะเสกพวกอะไร พวก ทรี ดี ขึ้นมาได้นะครับ พวกรูปบาศก์พวกวงกลมหรือพวก Circle นะครับ จะเสกออกมาได้นะครับ อ่า ทุกคนส่วนใหญ่ตอนนี้ก็ต้องใช้เป็นคิ้วก่อนนะครับ สี่เหลี่ยม อ่า อันที่ลบไปนั่นแหละ แล้วก็นี่นะครับ ผมจะเป็นเครื่องมือแถบด้านซ้ายนี่นะฮะ จะเป็น อันนี้ก็เป็นเอาไว้คลิกนะครับ สามารถเปลี่ยนโหมดของมันได้ด้วยการกด W นะฮะ ส่วนใหญ่จะใช้ในไม่ใช่ Object ครับ เป็น Edit Mode นะครับ ไอ้พวกเนี้ย วงกลม ลากอย่างนี้ แล้วก็อันนี้ อันนี้ใช้ใน Object Mode ได้ มันคือการที่ว่าคลิกแล้วลากไปเลย อ่า Ctrl Z กลับมาที่เดิมฮะ โอเค ต่อไปก็ อันนี้เป็น Circle นะครับผม เวลาเราเสก Object เสกพวกวัตถุต่างๆเนี่ย มันจะโผล่มาตามไอ้ ไอ้พวกไอ้วงกลมแดงๆนี่แหละ เราคลิกตรงนี้ แล้วเสกพวก R สมมติจะเสกวงกลมออกมานะครับ มันก็จะโผล่นู้น และไอเนี่ยไม่สามารถกด Ctrl Z ให้มันกลับไปได้ กลับไปที่เดิมได้นะฮะ เราไม่สามารถเสกมันกลับไปที่เดิมได้ด้วยการ Ctrl Z ไม่ได้ เราต้องกดเป็นแบบว่า Shift S แล้วก็เลือกไอเนี้ย อันนี้ครับผม มันจะกลับไปอยู่จุดเดิมของมันนะ จุดตั้งต้นตั้งแต่เปิดโปรแกรมมาจะอยู่ตรงกลางเป๊ะๆอาจจะมีเอียงมากเล็กน้อย ต้องกดแบบว่าเช็คดูตรงกดตัว N นะ ขึ้นมา ไปที่ View นี่ครับผม ทรี ดี ผมอ่านไม่ออกหรอก ถ้าเกิดเป็นศูนย์ทั้งหมดเนี่ย ก็คือว่าปกตินะฮะ ไม่มีเปลี่ยนแปลงอะไร ถ้าเกิดเนี่ย เลื่อนไปเนี่ย มันจะขึ้นแสดงแล้ว แล้วก็กลับไปที่เดิมก็เหมือนเดิม Shift S โอเคครับไป อันนี้เป็น move นะครับผมก็เคลื่อนที่ ย้ายวัตถุนั่นแหละ ก็ไปตามแกน x y z นะครับ z ของโปรแกรมนี้คือบนล่างนะครับผม x คือซ้ายขวา ก็ y นี่คือหน้าหลัง กลับมาที่เดิม โอเค ต่อไปก็หมุนนะครับผม ไอ้พวกพวกเนี้ยมันมีคีย์ลัดของมันนะครับ เป็นหมุน เป็นแบบว่าขยายขนาด แล้วก็อันนี้ รวมทุกอย่างที่มี ดินสอกับไอ้เนี่ยส่วนใหญ่ไม่ได้ใช้กัน ไอ้พวกสามตัวนี้ไม่ได้ใช้ ยังไม่ต้องใช้นะครับ เพราะส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยใช้กันอยู่แล้ว อ่ะ อันนี้นะครับ move เป็น G นะครับผม คีย์ลัดของมันคือ G G แล้วก็ X Y หรือ Z ก็ได้ ถ้าเกิดจะเคลื่อนที่แบบสองแกนนะครับผม จะกด G นะฮะ แล้วก็กดแกนที่จะไม่เอานะ สมมติเราจะเอาแค่แกน X กับ Y เขากด Shift Z นะฮะ มันจะไปแบบว่าตามแกนแต่ว่า x x กับ y นะครับผม มันจะไม่ มันจะไม่เคลื่อนที่ขึ้นบนหรือล่างนะครับ อันนี้มันคือมันจะขึ้นข้างบนด้วยหรือว่าลงล่างแล้วก็ไปมั่วเลย แต่อันนี้คือถ้าเกิดกด Shift Z เนี่ย มันจะไปแค่ ซ้ายขวาหน้าหลังเท่านั้น มันจะไม่ขึ้นบนหรือลงข้างล่าง ถ้าเกิดจะหมุนมันนะ ก็กดตัว R ครับผม อันนี้เหมือนกันนะ R สามารถกด Z X Y ได้เหมือนกันนะครับผม แล้วก็สามารถกำหนดเลขได้ด้วย สมมติจะหมุนเอาสัก เก้าสิบ องศาอย่างเงี้ย ก็กดไปเลย เก้าสิบ ไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลยครับ เพราะว่ามันก็สี่เหลี่ยมมันก็เท่ากันหมดแหละ สมมติถ้าเกิดจะหมุนสัก เก้าสิบห้า สัก หนึ่งร้อย ก็ได้ ตั้งได้ครับผม อ่ะ เราใช้กลับมาที่เดิมก่อน แล้วก็ต่อไปสเกลนะครับผม สเกลตัวนี้ คีย์แรกของมันคือตัว Z เอ้ย ตัว S นะครับผม ตัว S กด S นะครับ ขยายขนาด ที่ก็สามารถใช้ Z ก็ ขึ้นลงอย่างนี้ได้ แล้วก็ X ก็ไปด้านข้าง X Y ก็ไปหน้ากับด้านหลัง พร้อมกัน โอเค หมดแล้วส่วนตรงนี้ อ๋อ แล้วก็เนี่ย ไอตัว N ที่เรากดขึ้นมาเนี่ย ไอตัวเนี้ย แถบตรงนี้ที่ขึ้นมาเนี่ย จริงๆไม่ต้องกด N ก็ได้ครับ มันจะมีให้อยู่แล้ว มันจะเป็นลูกศรเล็กๆอยู่ตรงนี้ เนี่ยถ้าเกิดเราเอาเมาส์เข้าไปใกล้จะเป็นแบบว่าลูกศรซ้ายขวานะครับ ให้เรากดขึ้นมามันก็จะขึ้นเหมือนกัน แต่ส่วนใหญ่กดกด N ก็พอฮะ กด N ก็ปิดปิดเปิดได้ ไอ้พวกนี้จะแสดงนะครับผมว่าสเกลเป็นยังไงบ้าง สเกลปรับตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะฮะ นี่ ปรับได้เรื่อย โอเค กลับที่เดิม Control Z Control Z นะฮะ โอเค ทุกอย่างปกติแล้วอ่าอันนี้ก็ไปโหมดต่อไปนะครับผม ถ้าเกิดมันไม่มีไอ้สี่เหลี่ยมเนี่ยอยู่อยู่ในอยู่ในเฟรมนี้นะฮะ เราจะไม่สามารถเปิดอะไรได้เลย จะอยู่แค่ Object Mode เท่านั้น ไม่สามารถไปต่อได้ อยู่ได้แค่โหมดนี้ ต้องเอาไอ้สี่เหลี่ยมนั้นกลับมาหรือไม่ต้องต้องมีอย่างใดอย่างหนึ่งอะสักอย่างอยู่ตรงหน้าหน้าเรา Shift A ฮะ เลือก สี่เหลี่ยมหรือจะเลือกอะไรก็ได้ที่ต้องการนะครับผมออกมา ผมก็สี่เหลี่ยมเหมือนเดิมแหละ อ่ะ นี่นะฮะ โหมดต่อไปที่จะเรียนรู้กันก็ Edit Mode ครับผม Edit Mode เห็นไหม มันจะสามารถปรับได้เยอะขึ้น กด G เลื่อนทีละมุมได้ แต่ก็มันจะบักๆหน่อยนะ โอเค มาดูที่ใช้กันบ่อยๆในตัว Edit Mode นะ ส่วนใหญ่ก็เป็น ทำเป็นพวกลูกเต๋าอะไรพวกนี้ทำพวกโมเดลเก้าอี้โต๊ะทำจาก ตรง Edit Mode นี่แหละ ที่จะให้ปั้นพื้นพื้นฐานกัน อันนี้ก็มีเหมือน Object Mode เลย มีหมุน มีเคลื่อนที่ มีขยายสเกล แล้วก็มีรวมทั้งหมด เหมือนกัน แต่อันนี้คือสามารถแบบว่าเลือกทีละมุมได้เลย แต่อันนี้คือมันมี polygon มันน้อย มันก็เคลื่อนที่อะไรได้ไม่มากหรอก มันปั้นอะไรได้ไม่มาก ถ้าเกิดจะเพิ่มจุดขยายให้มันมากขึ้นเนี่ย มันก็ต้องกด A นะครับผมคุมทั้งหมด คลิกขวาใส่อันนี้นะครับ Subdivide เห็นไหมมันจะมีจุดเพิ่มขึ้นมา แล้วก็นี่นะครับ มุมซ้ายล่างนะครับผม มันจะมีให้กดเพิ่มออกมา สามารถกดเพิ่มได้ว่าจะเอา เพิ่มขึ้นสักสอง สาม สี่ ห้าอย่างนี้ได้ฮะ ได้หมดเลย เห็นไหมเป็นวงกลมก็ได้ ปรับเล่นได้ครับผมพวกนี้ ถ้าเราไปเล่นดู นี่จุดเพิ่มขึ้นแล้ว ไอ้พวกนี้นะครับ Object Mode เนี่ยคือว่าทุกอย่างที่เราว่าสร้างเพิ่มขึ้นมาในนี้เนี่ย มันจะอยู่รวมกันกับว่าบล็อกเดียวกันเลย ไม่ไม่เพิ่มขึ้นมาในนี้นะฮะ ในช่อง Collection เนี่ยมันจะไม่เพิ่มขึ้นมา ปกติใน Object Mode เนี่ยถ้าเกิดเราอยู่ Object Mode เนี่ยเราเพิ่มพวก พวก ทรี ดี Model ขึ้นมาเนี่ยเรา มันจะมีขึ้นมาเห็นไหมครับ คิวหนึ่งก็คิวอันแรกก็ไม่มีเลข อันนี้ก็ต่อมามีเลขแล้ว มันจะนับเพิ่มขึ้นมานะครับ มันจะเป็นคนละชิ้นกัน แต่ไม่ว่าอะไรก็ตามนะครับผม ถ้าเกิดอยู่ใน Edit Mode เนี่ย เราเพิ่มขึ้นมาใน Edit Mode เนี่ย มันจะคืออันเดียวกันนะครับผม มันจะไม่แยกจากกัน นี่กลับไป เห็นไหม มันจะไม่แยกจากกันเลยเนี่ย ถ้าเกิดจะกดอันนี้ก็ แยกออกมา กดนี้ก็รวมหมดเลย วิธีสลับไประหว่าง Edit Mode กับ Object Mode ง่ายๆครับผม ก็คือกด Tab นะฮะ กด Tab กด Tab รอบที่หนึ่งก็จะไป Edit Mode นะครับ แล้วก็อีกรอบกลับมาที่เดิม Tab นี่คือว่าถ้าเกิดเราอยู่โหมดอื่นเนี่ย สมมติ Sculpt Mode เนี่ย เราก็จะกลับมา Edit Mode ใช่ไหม กด Tab ออกมา แล้วกด Tab อีกทีหนึ่งเราก็จะไปอยู่โหมดที่เคยอยู่เมื่อกี้ โอเคครับผม ใช่ อันนี้ในกรณีที่เรามีโมเดลมากๆ เยอะๆอย่างเงี้ย แล้วเราบอกว่าต้องการจะแยกมันออกจากกันทั้งหมดอะเราก็ต้องกด A นะครับผม กด P นี่นะฮะ อันละอันท้ายสุด กดแยกมา เห็นไหม มันจะแยกออกมาให้หมดเลย นะครับ Object Mode ก่อน เห็นไหม แยกหมดแล้ว อ่ะลบทิ้งก่อน ไม่ได้ใช้ กดแท็บนะครับ กดกลับไป Edit Mode อ่ะ ก่อนจะกดแท็บก็ต้องคลิกอะไรพวกนี้ก่อนนะครับผม เอาละ มาถึงพวกเครื่องมือพวกนี้แล้ว ไอ้พวกนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ ก็ใช้เป็นพวกนี้ซะส่วนใหญ่ นี่นะครับจะเห็นว่ามีหนึ่งไอเนี่ย ไอ้พวกเนี้ยที่อยู่มุมเนี้ยมันจะเป็นการไปโหมดนะครับ คือจับจุดเป็น vertex พวกเนี้ย แล้วก็เป็นเส้น แล้วก็เป็นแบบว่าเป็น face เป็นหน้าเต็ม หน้าเต็มกดพวกเนี้ยพวกตรงกลางเนี่ยได้ ถ้าเกิดเป็นเส้นก็สามารถกดอย่างนี้ได้ ถ้าเกิดจะเป็นจุดนี่คือกดทีละจุดเลย ละเอียดทีละจุด ไอ้พวกนี้ทีละก็ก็คือหนึ่งก็คือจุดนะสองก็เป็นเส้น สามก็จะเป็นหน้าเต็มนะฮะเป็น face หน้าเต็มเลย เนี่ยหนึ่งสองสาม พวกนี้ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ใช้อะส่วนใหญ่ผมใช้คีย์ลัดกันก็ อันนี้ก็คือบวกเพิ่มขึ้นมาคือ E นะครับผม E กด E ขึ้นมาเลย กด E ขึ้นมา อันนี้ก็ เป็นการย่อเฟซเข้ามานะครับผม กด I ครับผม กด I สามารถเจาะเป็นรูอย่างนี้ได้ ส่วนนี้ ก็คือ B ครับผม Ctrl B Ctrl B นี่นะผม อันนี้ถ้าเกิด Ctrl B มากไปมันจะเลยอย่างนั้นแหละฮะ ต้องกด C นะครับผม มันจะอยู่ที่เดิม มันจะไม่ออกล้นล้นออก กด C ถ้าเกิดไม่กด C ไว้เป็นอย่างนี้ ถ้าเกิดกด C ก็ ทุกอย่างจะพอดี แต่เส้นมันจะทับกันนะผมเห็นไหม พอกด G เคลื่อนที่ปุ๊บ มันจะมีเส้นเนี้ยมันทับกันอยู่ ต้องทำการกด A นะครับผม แล้วก็กด M นี่นะครับผม กดอันล่างสุด เพื่อลบเพื่อให้ทุกอย่างมันแบบว่าเชื่อมกัน ไอ้ทุกจุดที่มันทับกันเนี่ยมันจะเชื่อมกันอัตโนมัติ ถ้าเกิดมันทับกันแบบว่าเป๊ะๆนะ อันนี้ เห็นไหม เรียบร้อยเชื่อมกันแล้ว ไม่เหมือนเมื่อกี้ที่ว่า มันไม่เชื่อมกัน ต้องกด A M แล้วก็อันล่างสุด เครื่องมือต่อไป Loop Cut เด้อ ก็อันนี้ก็ เพิ่มเส้นนะผมตรงกลาง อะไรเงี้ย แต่ก็คือส่วนใหญ่ก็กดแค่ Ctrl R กันนั่นแหละ Ctrl R Ctrl R แล้วก็ Ctrl R นะครับผม ถ้าเกิดคลิกครั้งแรกนะครับ เราคลิกค้างไว้นะ เราจะสามารถเลื่อนไปซ้ายไปขวาได้นะครับผม หรือแม้แต่ว่าแต่ Ctrl R อย่าเพิ่งคลิกนะครับผม แล้วก็เลื่อนลูกกลิ้งเมาส์เป็นขึ้น ก็คือเพิ่มเส้น ลงลงมาก็เลื่อนลงก็คือลดเส้นลงมา ให้เหลือแค่หนึ่งเส้นเหมือนเดิม หรือจะเพิ่มเป็นสองก็คือเลื่อนขึ้น ขึ้นลงขึ้นลงได้ แล้วก็ต่อไป อ๋อ อันนี้เป็น มีด นี่ฮะผม มีดนี้ก็ จะลากเส้นอย่างนี้ได้ ถามว่าใช้ทำอะไร มีดนี้นะครับผมคีย์ลัดของมันก็คือตัว K นะครับผม อ่า กลับไปเมาส์ก่อน อ่ะ จะใช้มีดอันนั้นก็คือตัว K นะครับผม แนะนำถ้าเกิดจะใช้มีดก็ให้อยู่เป็นแบบว่าโหมด ให้มองว่าเป็นด้านเดียว ด้านใดด้านหนึ่งไปนะครับ ถ้าจะใช้มีด ผมเรียกว่ามีดอะไร ผมไม่ค่อยอ่านอังกฤษหรอก อ่ะ กด K ขึ้นมาครับผม มันจะมีมีด มีดขึ้นมา อ่ะ คลิกจุดใดจุดหนึ่งก็ได้ครับผม ไม่จำเป็นต้องคลิกที่จุดก็ได้ จะสามารถคลิกกลางจอก็ได้ คลิกกลางตรงนี้เลยก็ได้ แล้วก็ทำการถ้าเกิดจะลากเส้นเนี่ย เอาแค่นี้แหละ ไม่อยากให้มาเขียนต่อ แล้วก็คลิกขวาครับผม ถ้าเกิดจะเอาแค่นี้ เอาแค่นี้เลย ต้องการแค่นี้ก็กด enter มันจะทำการจัดการให้นะครับผม ในพวกนี้ก็สามารถแบบว่า กด E ได้ กด S ได้ ย่อขยายได้ เหมือนเฟซทั่วไปพวกเฟซสี่เหลี่ยมเนี่ยทำได้เหมือนกันหมดเลย กด I ก็ได้ กลับไปที่เดิม อันนี้เราไม่ได้ใช้กันนะครับผม เพราะว่ามัน ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ อ่านี่ อันนี้ก็ใช้กันบ่อย มันคืออะไรเหรออ่ะ A นะครับผม คุมทั้งหมด G Y ออกมา ถ้าเกิดเป็นโหมด Edit Mode เนี่ย จะเห็นจุดสีส้มตรงกลางนั้นไหมฮะ นั่นคือจุดกึ่งกลางของโมเดลนะครับผม อ่ะ กลับไป กลับไป Object Mode อันนี้คือเราลากมันออกมานะ เราลาก เราลากมันออกมาจุดนี้ จุดนี้ เพราะปกติแล้วเนี่ย มันจะอยู่จุด จุดนี้นะครับผม มันจะอยู่ตรงกลางพอดีเป๊ะ แต่อันนี้คือเราเราลากมันออกมา ถ้าเกิดมันอยู่จุดตรงกลางเนี่ย มันจะเป็นอย่าง มันจะ เราจะสามารถหมุนได้ปกติทุกอย่าง มันจะหมุนแบบว่า หมุนตามแนวของมันแหละ แต่ถ้าเกิดเราอยู่ว่าทำอย่างเงี้ย ใน Edit Mode เนี่ย เวลาเราหมุนใน Object Mode เนี่ย มันก็จะเป็นอย่างนี้ R Z หมุน มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดเราทำอย่างนั้นใน Edit Mode อ่า อันนี้ผมโชว์นะครับผมว่าไอ้อันเมื่อกี้มันทำอะไรได้ เมื่อกดขึ้นมาเนี่ย เราจะสามารถเลือกเป็นแกนได้ด้วยครับ ตรงนี้ ตรงนี้เลือกเป็นแกนได้ว่าจะหมุนไปทางไหน อันนี้เราอยู่แกน Z นะ ถ้าเกิดเราหมุนก็จะเป็นอย่างนี้ เอาไว้ทำพวกสร้อยข้อมืออะไรกำไลพวกนี้แหละ แล้วก็ตั้งเป็นสามร้อยหกสิบองศา เห็นไหมผมมันจะเป็นวงกลมอย่างนี้เลยสวยงาม แต่มันจะทับกันนะฮะ เห็นไหมมันทับกันด้วย เราสามารถลดลดได้นะครับผมว่าจะเอาแค่แค่ไหน จะเอาแค่กี่ชิ้น อันนี้สิบสองชิ้นมันตั้งไว้เริ่มต้น แล้วจะสิบเอ็ดก็ได้ สิบก็ได้อะไรอย่างนี้ แล้วก็ถ้าเกิดอยู่ในโหมดนี้ตอนนี้ก็ ย่อไม่ได้แล้วฮะ มันเป็นถือว่าเป็นแบบว่าชิ้นชิ้นหนึ่งของมันแล้ว อ๋อแล้วก็ต้องมีข้อระวังอย่างหนึ่งก็ การใช้โหมดนี้นะครับ จะทำให้แบบว่าโมเดลเรา error บ่อยนะครับผม ถ้าเกิดเราใช้ไอ้ไอ้นี่บ่อย โมเดลเราจะกลายเป็นสีแดงนะครับผม เราเรียกเขาเรียกกันว่า face กลับด้านนะครับผม พวกพวกพื้นพื้นผิวมันกลับด้านกันนะ เวลา render งานไปลงแบบว่า Export งานไปลงงานที่อื่น เอาไปลงแบบว่า Roblox Studio แบบว่า Unity อะไรพวกเนี้ย มันจะว่างานมันจะหายนะครับผม บางจุดมันจะหาย วิธีเช็คก็ง่ายๆครับไปที่ไอ้วงกลมสองวงซ้อนกันเนี้ย ลากออกมา กดอันนี้ face อันนี้ เนี่ยแดงแป๊ดเลยครับผม ถ้าตามปกติถ้าเกิดทุกอย่างปกติดีนะครับผม มันจะต้องเป็นสีฟ้านะครับ ถ้าทุกอย่างปกติมันจะต้องเป็นสีฟ้าเท่านั้น ถ้าเกิดเป็นสีแดงข้างนอกเนี่ยไม่ได้แล้ว ชิบหายแล้วเนี่ย เขาเรียกว่าชิบหายแล้ว วิธีแก้นะครับ วิธีแก้ ให้ทำการทำการแบบว่า ถ้าเกิดแบบว่าเราทำไอใช้ไอเนี่ย spin เนี่ย แล้วเราว่ามันเราต้องกดอันนี้ด้วย อ่า มันจะกลายเป็นสีฟ้าแล้ว เพราะว่ามันจะทำการกลับด้านทุกอย่างให้ปกติทุกอย่าง แต่ถ้าเกิดมันไม่หาย สมมติเราไม่ได้กด เรามั่วเลย เราลืมกดด้วย ให้ได้การกด A นะครับผม อย่างแรกเลยกด M ก่อน เพราะว่าเมื่อกี้เห็นไหม สองอันมาซ้อนกันตรงนี้ อันล่าสุดเหมือนเดิม เห็นไหมครับ ให้กดไว้ก่อนนะครับผม เรามองเห็นแล้วว่ามันมีอะไรทับกันบ้าง แล้วกด Shift N ครับผม Shift N มันจะกลับด้านให้เองอัตโนมัติ โอเค เรียบร้อยทุกอย่างสีฟ้าปกติ แล้วก็กลับมาโหมดเดิมก็ได้ หรือจะเอาจริงจะอยู่โหมดนี้ก็ได้นะครับผม ถ้าถ้าเกิดไม่ได้ใส่ layer อะไร ไม่ได้ใส่ texture ใส่สีอะไรก็อยู่โหมดนี้ต่อไปก็ได้ จะทำให้เช็คงานได้ง่ายขึ้น ว่างานเสียจุดไหนบ้าง เวลา export งานจะได้ไม่มีปัญหามากนะครับ ถ้าเกิดเราอยู่โหมดนี้นะฮะ เดี๋ยวผมปิดไว้ก่อนดีกว่า เขายังไม่ค่อยได้ใช้อะไรมาก ต่อไปก็ กด Ctrl Z กลับมากัน Ctrl Z กลับมาที่เดิมก่อน โอเค ใน Edit Mode เนี่ย เอาจริงก็มีใช้กันอยู่แค่นี้แหละ ไอ้พวกที่เหลือเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้กัน อย่างอันนี้ เนี่ย ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ ก็ลองเล่นเล่นดูนะครับผม มันก็สนุกดี ถึงจะไม่ค่อยได้ใช้ก็เถอะ บางอย่างก็เข้าใจยากนะผม เอาจริงผมเองก็ไม่ค่อยเก่งพวกนี้เท่าไหร่ ผมแค่พอใช้ได้ อ้อนี่ แล้วก็มีอย่างใช้กันเยอะอยู่ ไอ้นี่ มันคืออะไร มันคืออย่างนี้ มันคือการแยกมันออกมาฮะ ถ้าเกิดเราไม่ได้กดนี้อยู่เนี่ย เรากดเมาส์ธรรมดาเนี่ย เราคลิกไปเนี่ย มันก็จะเป็นแบบว่าขึ้นที่ทั้งสี่อันที่มันเชื่อมกันอยู่ใช่ไหม ถ้าเกิดใช้เนี่ย มันจะทำการแบบว่าแยกออกมาเลย อ่ะ แยกมา จื๊บ อย่างแรกเลยครับผม กด กดตรงนี้ก่อน กดที่จุดใดจุดหนึ่งก่อน แล้วกด G เนี่ย มันไม่ได้นะครับผม เราต้องกด V ฮะ กด V แยกมันออกมา ถ้าเกิดไม่กด V นะครับผม ถ้าเกิดตามสเต็ปที่มันต้องการให้ทำก็คือกดในวงกลมเนี้ย มันอะไรก็ได้ในวงกลมเนี้ย แต่มันจะแยกออกมาเอง แต่คีย์ลัดของมันนะก็คือ V สมมุติว่าเราอยากเปิด เปิดฝาตรงเนี้ยให้มันเป็นฝาออกมาก็กด V เห็นไหม G แล้วก็ Z ไม่ได้ครับผม มันเชื่อมกับไอ้เส้นนั้นอยู่ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าไม่อยากให้มันเชื่อมกันก็กด V คลิกไว้ก่อนทีหนึ่ง แล้วกด G Z มันจะไม่เชื่อมอะไรเลยทีนี้มันจะเลื่อนได้สะดวกละ อันนี้ Edit Mode ก็มีแค่นี้เลยครับ ที่ใช้กันบ่อยๆ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการสอนพื้นฐานการปั้นโมเดล ทรี ดี ใน Blender นะครับ เบื้องต้นนะครับผมเท่าที่ผมรู้มานะฮะ อันนี้ก็เอาจริงใน Blender ก็มีอะไรเล่นเยอะครับผมก็ต้องลองไปเล่นกันดูครับผมอันนี้ก็ต้องขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะครับผมวันก็ขอบคุณที่เข้ามาดูกันนะครับ สวัสดีครับ